ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ เป็นวันฮาโลวีน นะครับผม ซึ่งผมเนี่ย ก็ต้องทำตัวให้เข้ากับธีม ใช่ไหม ไม่หลอนตรงไหน โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่องของ เอ็นยูอาร์ เปิดไฟแป๊บ Nope. แสบตา โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่องของ เอ็นยูอาร์ เนาะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในในรายการที่มีชื่อว่า กูไม่มีอะไรทำนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆนั่นแหละก็เลยกะว่าจะมาทำ สาม ดี วันฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมอ่าวันนี้ก็เป็นวันที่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 สามสิบเอ็ดนะครับผมใช่ปะวันนี้วันฮาโลวีนใช่ปะไม่ใช่ว่าผมจำผิดนะเว้ยเห็นกระแสมันมาตั้งแต่อ่าสองสามวันที่แล้วแล้วแหละว่าฮาโลวีนฮาโลวีนอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ผมก็ไม่รู้ว่าวันไหนนะครับผมก็ถือโอกาสวันนี้มาอัดคลิปนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมอ่า วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่าทำ สาม ดี นะครับผมไม่ได้เกี่ยวกับ Free Fire นะครับผม Free Fire เพราะว่าเบื่อแล้วนะครับผมเบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่ออีกแล้วเบื่อตลอดเบื่อทุกวี่ทุกวันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า สาม ดี ที่ผมทำวันนี้คืออะไร Let's go อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย โอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่กันในหน้าต่างของ Blender อีกแล้วนะครับผมอ่าแล้ววันนี้เราจะสร้างฉากอะไรดีอะ ผมอยากได้บ้านความเป็นฮาโลวีนเนี่ยผมมันต้องมีบ้านนะครับผมมันต้องมีบ้านแล้วก็มีพระจันทร์มีก้อนเมฆมีหมอกนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีกอะแสงไฟที่เป็นสีส้มนะครับผมแล้วก็มีของอ่าเขาเรียกว่าไง ฟักทองนะครับผมฟักทองมีเทียนอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะผมก็ยำๆรวมกันเลยปุ๊บออกมาเป็นผลงานนี้นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมอ่านี่ ก็ได้มาประมาณนี้เนาะนี่ ก็มีก้อนเมฆ <laughs> ก้อนเมฆแบบเป็นก้อนแบบก้อนขี้อ่ะเออแล้วก็มีพระจันทร์นะครับผมพระจันทร์ก็ ทำง่ายนะครับผมทำง่ายทำง่ายเนาะนี่นี่นี่ แล้วก็มีเรื่องของแสงไฟสีส้มนะครับผมแล้วก็มี ฟักทองนั่นเองนะครับผมแล้วก็เทียนอย่างที่ผมบอกไว้ว่าเป็นเทียนแล้วก็มีต้นไม้แบบ ต้นไม้แบบต้นไม้ตายอ่ะเออต้นไม้ตายแล้วก็มีรถ คันหนึ่งนะครับผมเอาเดี๋ยวผมเสริมต้นไม้ไปดีกว่า เออตรงนี้อ่ะจุดนี้ท่านผู้ชมนะอ่าจุดนี้นะผมใครที่อ่าดู คลิปผมหรือว่าคลิปไฮไลท์อะไรประมาณนี้แหละก็จะเห็นนะผมว่าว่าฉากเนี้ยเออมันแบบ คุ้นๆอ่ะเออฉากคุ้นๆอ่ะมันเป็นแบบของใครนะ ที่แบบถือเคียวอะไรอย่างเงี้ยที่มันเท่ๆอ่ะเออนั่นแหละนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มต้นไม้ตายไปอีกต้นหนึ่งนะครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวลองหาต้นไม้ก่อนผมโหลดไว้แบบโมเดลโคตรเยอะเลย ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไม้ขยับต้นไม้ตายนี่ต้นไม้ตายนะครับผมต้นไม้ตายนะครับผม อ่าต้นไม้ตายปุ๊บ ซึ่งผมจะตกแต่งไปเรื่อยๆว่ามันจะเหมาะสมหรือว่าประมาณไหนส่วนหมอกก็ดูหนาเกินไปเนาะ เดี๋ยวผมต้องใส่มุมกล้องใส่อะไรเยอะแยะเลยนะครับผมยังไม่เสร็จเนาะ เดี๋ยวผมขอจัดแต่งนู่นนี่นั่นก่อนนะครับผมวันนี้วันฮาโลวีนเนาะเพื่อนๆคนไหนที่ทำ สาม ดี อยู่ก็สามารถทำได้นะครับผมสามารถทำได้เอาผลงานมาแบบเอามาแบ่งกันบ้างอ่ะเอาเอามาเอามาอวดกันบ้างอ่ะอยากเห็นนะนะครับผม อ่าเฮ้ยสวยนะสวยนะ แล้วก็ผมจะใส่เป็นไฟแบบสี warm ๆไว้ตรงตรงนี้นะตรงนี้มันจะมีไฟแบบสีอ่อนๆอยู่ผมปิดไปนี่ท่านผู้ชมนี่ นะครับผมท่านผู้ชมตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมจะปรับมันเป็น ไฟแบบยังไงดีอะงี้ปะ งี้อะ ไฟแบบดูแบบสี warm ๆนะครับผมนี่ เราก็ได้ฉากแบบนี้มันเองนะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ่อมันจะ สวยประมาณไหนนะผมผมขอใส่มุมกล้องแป๊บนึง อ่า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 ปึ๊บ อ่ะโอเค โอ้ยเนาะ การที่ใช้คีย์บอร์ดแบบเขาเรียกไงอะคีย์บอร์ดแบบไม่เต็มอะคีย์บอร์ดแบบครึ่งเดียวมันไม่มีตัว numpad นะผมมันค่อนข้างที่กดยากนิดหน่อยนะ มันกดยากนิดหน่อย อ่าประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะสวยหรือเปล่า อ่านี่ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมันมี Jason ถือฟักทองอยู่หน้าบ้านนะครับผมเพราะว่าผมใส่ไปแล้วแต่ว่าผมปิดตาไว้นั่นเองนะครับผมนี่ นะ ซึ่ง Jason เนี่ยมันดูแบบ อืมมันดูแบบ ไม่ค่อยเห็นตัวละครนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเพิ่มนะครับผมเพิ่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 มแสงไฟนั่นเองนะครับผม เฮ้ยเท่อยู่นะเท่ ก็เท่อะ นี่เราทำเหมือนว่าแบบกล้องกล้องถ่ายถ่ายมาที่ Jason นั่นเองนะผมปึ๊บ เล็งไฟไปสัก โว้ Jason แซบตานะผม <laughs> Jason แซบตานั่นเองนะผมเดี๋ยวผมขอลดแสงนิดนึง แสงสีอะไรสวยอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่ค่อยเก่งเรื่องแสงไฟเท่าไหร่นะผม เอาประมาณนี้แล้วกัน นะ ประมาณนี้เอาให้เห็นเอาให้เห็น Jason นิดนึงนะครับผม Jason ตรงนี้มันก็จะขรุขระนิดนึงนะผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำอ่าเขาเรียกอะไร topology หรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละที่แบบเป็นศัพท์ของ สาม ดี อะนะ เดี๋ยวผมมาลองเกลี่ยให้พื้นผิวมันเรียบๆดูแล้วผมใส่เฉดใส่อะไรเงี้ย ไม่ได้นะผมเนี่ยมันไม่ได้ใส่ไว้นะผมมันก็จะแตกแบบนี้ simple น่าจะไม่ได้นะผมปรับปรับให้มันเรียบกลมไม่ได้เลยโอเคก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมจะลองทำเป็นแอนิเมชันนะผมในการขยับให้มันแบบขยับหน่อยนะผมแล้วก็เดี๋ยวใส่ตัวหนังสือใส่เทคอะไรไปด้วยนะครับผมให้มันแบบมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมประมาณนี้เองเดี๋ยวก็ทำทำบ้านเป็นไงดีอะปาร์ตี้ดีไหมแบบไฟกระพริบแบบปิ๊บตืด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 อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออแล้วก็โคมไฟอย่างเงี้ยเอากระพริบปะจริงๆมันต่อได้อีกเยอะเลยนะท่านผู้ชมแต่แบบผมขี้เกียจไงประเด็นขี้เกียจโอเคเดี๋ยวผมขอไปใส่เขาเรียกนะทำเป็นวิดีโอก่อนนะผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูตอนที่มันเสร็จกันเลย Let's go โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะผมท่านผู้ชมผมใส่ตัวหนังสือผมผมไปนะครับผมเป็นชื่อช่องแล้วก็ตามด้วยว่า Halloween นั่นเองนะผมอ่ะเดี๋ยวไปดูตั้งแต่แรกกันว่าเป็นยังไงนะผมท่านผู้ชมอ๋อรถรถตรงนี้ผมก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็น Rolls Royce Ghost นั่นเองนะผมนี่ Rolls Royce นะผมเปลี่ยนจากรถรถรถเลโก้รถรถเหลี่ยมๆเป็น Rolls Royce นะผมถือว่าเท่เท่นะผมเท่เท่เท่ก็เพิ่มเฟรมอีกร้อยเฟรมนะครับผมแล้วก็ให้มันขยับนิดหน่อยนะครับผมไอ้ยากจริงนะครับผมยากจริงคอมผมเริ่มแบบช้ามันเริ่มช้าตอนเนี้ยแบบเอฟเฟกต์อะผมอะเรียนรู้ไปไกลแล้วเว้ยแต่ว่าคอมมันอะมันเข้าใจคำว่ามันมี limit ไหมเข้าใจปะเหมือนเหมือนรถแบบทำเครื่องแรงอะแต่ล้อเล็กๆอะล้อเท่านี้มันก็วิ่งไม่เร็วหรอกถึงรถคุณจะแรงแค่ไหนก็ประมาณนั้นแหละนะผมเปรียบเทียบกับอะไรวะเนี่ยก็ประมาณนี้นั่นเองนะผมเดี๋ยวเราไปชมฉากที่ผมทำเสร็จไว้แบบเขาเรียกอะไรเป็น render คลิปอะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะผมตอนนี้ผมขอปรับเรื่อง motion ก่อนนะครับผมทำเรื่องอ่ากล้องเบลอหรือว่าลูกเล่นต่างๆเพิ่มเติมนิดหน่อยนะผมเดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนที่เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผมใครที่สนใจอยากทำ สามD Animation ก็สามารถติดต่อลิงก์ ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะผมยังรับทำอยู่นะผมทั้ง Free Fire หรือว่าอ่าอะไรอื่นๆนะครับผมอ่ะแต่ว่ารูปหน้าคนนี้ผมยังไม่อยากไม่อยากทำนะเพราะว่ามันยากนะครับผมมันยากแล้วคอมผมเนี่ยแบบมันไม่ไหวอะเข้าใจปะมันไม่ไหวอะผมก็เลยแบบเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมรูปหน้าคนนะผมเพราะว่ามันมี limit ของคอมผมอะเออเดี๋ยวไว้อัพคอมก็ว่ากันอีกทีนึงผมตอนนี้ผมก็ยังรับทำของ Free Fire อยู่นะครับผมใครที่แบบสนใจนะครับผมคู่รักหรือว่าครบรอบอะไรเงี้ยสามารถออกแบบได้นะผมออกแบบได้แล้วก็ส่งรายละเอียดมาทางแชทไลน์เลยนะครับผมโอเคลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป See you again นะครับผม Happy Halloween นะครับผมเจอกันแกงๆ Peace.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Biatch, I am not a psycho.